ลงน้ำมาแล้วครับโอ้โหยังวันนี้ยังไม่ถ่ายเลยครับลืมไป อาจารย์ถึงยอดไปแล้ว
โอ้โหดูดิ
ช้าเหลือเกินคนถ่าย
ลงไม่ เลย
นี่ครับคนถ่ายก็ช้าเหลือเกินโอ้โหอาจารย์ถึงยอดแล้ว โอ้โหมีเวียงด้วยเป็นไง
นี่
โอ้โหต้นนี้ใช้ได้ใจ โอ้โหเป็นไงครับ ตุบตับตุบตับ ตุบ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 เลยครับ นี่ครับ น้ำเริ่มกระจาย นี่ครับเรียบร้อยลงมาแล้วครับ
น้ำไปเลย
ลงน้ำไปเลย
ลงไปแล้ว
นี่ขึ้นไว้ ต่อไปลูกมันจะใหญ่ได้
อ้าวหมดแล้วเหรอ
เสร็จแล้วหมดแล้วครับมีแค่นี้ ท่านผู้ชม
เกินเลยอ่ะ
เดินกันเลื่อยลงมาแล้วครับ วันนี้ถ่ายไม่ทันเลย ไหนจะเล่นก็เริ่มขึ้นเลย นะครับ งานก็ล่องเรือไปเก็บแล้วครับ นี่ครับเราแทงกันแบบในคลองเลยครับ ในลุ่มน้ำกันเลยครับ นี่ครับแล้วเราก็ลงมาแล้วนะครับ เราก็ลงมาแบบใจเย็นๆนะครับปื๊ดปื๊ด นี่ครับแบบสบายๆนะครับ นี่ครับ เราก็ลงกันมาแล้วนะครับสวัสดีครับยามเช้าๆนี่ครับ มีสวนฝรั่งเลยนะครับแม่ฝรั่งเขาก็ลูกดกเต็มเลยนะพอเต็มเลยครับเนี่ย นี่ครับสวนฝรั่งนะครับท่านผู้ชม รีวิวฝรั่งก่อน มะพร้าวเราลงมาเรารีวิวไม่ทัน นี่ครับสวัสดีครับ